สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JerriesJack นะครับ เมอร์ซีไซด์ลุกเป็นไฟเพราะใครกันเล่า <laughs> เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลครับไปเยือนเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับทีมร่วมเมืองนี่แหละ ก็เลื่อนมานะครับหลังจากที่หิมะเข้านะครับที่อังกฤษตอนนั้นก็เลื่อนมาเตะกันเมื่อคืนนี้เองนะครับตามเวลาประเทศไทยก็ประมาณตีสองครึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับหลังจากที่ นัดก่อนหน้านี้ไปแพ้ให้กับพลีมัธนะครับเนื่องจากก็เนี่ยครับ rotation เพื่อเก็บนักเตะเอามาลุยเอเวอร์ตันวันนี้นะครับตกรอบเอครับไปครับวันนี้ก็มาแก้ตัวครับมาเจอเอเวอร์ตัน ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับทุกคนครับก็สนุกนะครับผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่แม่งไม่สนุกมันคือนัดไหน มันคือแดงเดือดไกลๆนะทุกคนครับยอมรับตรงๆว่าแดงเดือดบางแมตช์เนี่ยแม่งอาจจะมีจืดชืดด้วยซ้ำแต่เมอร์ซีไซด์เนี่ยผมนึกไม่ออกจริงครับเพื่อนๆครับว่าแมตช์ไหนที่แม่งไม่สนุกนะครับถ้าใครนึกออกก็ผมฝากคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อวานลิเวอร์พูล ก็พยายามบุกใส่เอเวอร์ตันครับตามสเต็ปของพวกเขาแล้วก็พยายามที่จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้นะครับแต่กลายเป็นเจ้าบ้านนะครับที่โอ้โห ได้เสียงเชียร์จากแฟนๆเอเวอร์โทเนียนนะครับเชียร์อย่างเต็มที่แล้วก็ เป็นเจ้าบ้านที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะทุกคนครับจากจังหวะฟรีคิกครับเนี่ยในนาทีที่สิบเอ็ดนะครับเบนเวตนะครับอันนี้ผมชมมันเลยนะตอนแรกผมนึกว่ามันจะหยอดเข้าไปนะครับกลายเป็นว่ามันจ่ายเลี่ยนๆนะครับทุกคนแล้วก็ชมอีกจังหวะนึงก็คือไอเบโต้เนี่ย มันวิ่งเลี้ยงลายดีมากครับทุกคนครับมันวิ่งย้อนกลับมาในลายผู้เล่นลิเวอร์พูลครับซึ่งทำให้ตัวเบโต้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วก็ได้บอลไหลตามช่องสวยๆเนี่ยแล้วเขาก็นิ่งพอนะทุกคนครับที่จะแปสวนตัวลิซงเบเกอร์ไปครับกลายเป็นประตูขึ้นนำของเอเวอร์ตันไปเลยนะครับในนาทีที่สิบเอ็ดแต่หลังจากนั้นครับดูเหมือนกับลิเวอร์พูลนั้นจะฟื้นคืนชีพครับตื่นจากภวังค์แล้วครับทุกคนครับผ่านไปไม่ถึงห้านาทีครับโมซาร่าได้บอลทางกาบขวาที่เขาถนัดแต่แหละตำแหน่งประจำของเขานะครับแล้วก็เปิดด้วยซ้ายเข้ามาครับเป็นอเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์กระโดดโหม่งเช็ดบอลเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยเลยครับทุกคนครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ แต่แล้วครึ่งแรกก็จบกันไปแบบนั้นแหละครับมีประตูกันแค่คนละหนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ไปครับ เริ่มต้นครึ่งหลังครับก็ต้องชมเอเวอร์ตันนะครับว่า พวกเขามีโอกาสนะครับที่จะยิงประตูลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่า ฟอร์มหลังๆอาจจะนิดนึงนะครับตลาดอ่าว่าตารางคะแนนนี่ก็นะจะอยู่แบบโซนๆท้ายๆแต่เนี่ยพอมันเป็นมือสายแม่งไม่เกี่ยวทุกคนครับ มีโอกาสครับในนาทีที่หกสิบเจ็ดเนี่ย เอเวอร์ตันได้เตะมุมนะครับแล้วก็เบนเวตเนี่ยส่งบอลเข้าประตูลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแต่ถูกจับล้ำหน้าครับทุกคนครับไม่งั้นแล้วก็งามไส้กันเลยทีเดียวเชียร์นะฮะ กลายเป็นลิเวอร์พูลทีมเยือนครับมาได้ประตูขึ้นนำครับทุกคนครับในนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับที่เคอร์ติสโจนส์มีโอกาสแปไปนะครับแล้วก็บอลเนี่ย มาเข้าทางโมซาร่าครับโมซาร่าก็จับขวาครับถามขนาดนี้แหละแต่ก็ซัดตุ้มก็ไป สองหนึ่ง นะครับเอากันตรงๆนะครับตอนนั้นนะผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยแม่งทั่วโลกก็ต้องคิดในใจแล้วว่าแม่งจบแล้วเอาอยู่แน่นอนครับ กูว่าได้สามแต้มแน่นอนนะครับแต่ใครจะไปเชื่อแล้วครับทุกคนครับมันมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้วในเกมฟุตบอลครับ โอ้ย เกมเนี้ยนะครับแม่งทดเวลาบาดเจ็บไปห้านาทีนะครับทุกคนครับเก้าสิบบวกห้านะครับแต่มีผู้เล่นเอเวอร์ตันเนี่ยแม่งเสือกไปชนกันเองครับหลังจากนั้นไมเคิลลิเวอร์ครับ กรรมการผู้ตัดสิน เอ็ม วี พี ของผมเนี่ยแม่งเป่าหยุดเกม ก็ให้ปฐมพยาบาลก็เข้าใจได้ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันเลยไปแล้วนะครับ นาทีที่ เก้าสิบห้า เลยไปแล้วนะครับ แต่ไมเคิลโอลิเวอร์ปล่อยต่อจ้า เพราะว่าเขาทดเวลาให้ไง เออ มีการปฐมพยาบาลทดแม่งนาที เก้าสิบเจ็ด ครับ จนเอเวอร์ตันครับ แม่งได้บอลทางกลับซ้าย ไอ้เชี่ยมิโคเลนโก้โยดเข้ามาเนี่ย บอลแม่งเด้งเข้ามา แล้วก็มงเช็ดมาเข้าทางทาคอฟสกี้ ยิงเต็มข้อ ไอ้เหี้ยเข้าประตูครับทุกคนครับ สุดสวยเลยครับ โอ้โหนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ เรียกได้ว่าแฟนลิเวอร์พูลช็อกตาตั้งเลยรวมไปถึงกูด้วย ไอ้เหี้ยจะสามแต้มอยู่แล้ว ไอ้เวรกลายเป็นเสมอครับทุกคนครับ โอ้โห กูอ่านกราฟกูดูกราฟิกเนี่ยที่เขาขึ้นมาให้ในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลนำอันดับสองอาร์เซนอลเก้าแต้ม ไอ้เหี้ยเหลือเจ็ดจากทุกคนครับ โดนลิฟไปสอง โอ้โห จบเกมครับ ก็เสมอกันไปแบบสุดมันเลยครับทุกคนครับ สองสอง แบ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม แต่เกมจบไปดิคนมันไม่จบอะทุกคนครับ หลังจากนั้นมันกลายเป็นมีดราม่าต่อนะครับทุกคนครับ ดูกูเล่ครับผู้เล่นของเอเวอร์ตัน แม่งวิ่งไปยั่วแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ หรือเรียกได้ว่าเดอะค็อปเนี่ยแหละ โอ้โห และไอคนที่มันเป็น Scouser มันจะทนไหวยังไงล่ะครับ เกอร์ติสโจนครับ แม่งลุกออกไปปกป้อง ปกป้องแฟนบอลครับ วิ่งเข้าไปชาร์จใส่ดูกูเล่ครับวิดจะมีเรื่องนะครับ ก็ต้องมาแยกกันออกนะครับ โอ้โห ไมเคิลโอลิเวอร์ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วครับ แม่งเดินไปแจกใบแดงกันครับ คนละฝั่งอ่ะเอ้ยคนละใบนะครับ ดูกูเล่ใบหนึ่งโจนใบหนึ่งนะครับ สงบสติอารมณ์กันไปนะครับ โอ้โห มันมากครับทุกคนครับ ท้ายเกมนะครับ แค่นั้นไม่พอครับ ลูกพี่กูครับอาร์เนอร์สล็อตครับ เดินเข้าไปขอจับมือไมเคิลโอลิเวอร์ครับ ผมดูคลิปวิดีโอแล้วด้วยนะฮะ แต่ในถ่ายทอดสดมันไม่มีนะฮะ เดินไปขอจับมือ ไอ้เฮียโอลิเวอร์แม่งควักใบแดงแจกอาร์เนอร์สล็อตอาร์เนอร์สล็อตแม่งงงประมาณว่า เอ้า นี่คุณแจกใบแดงเพราะผมมาเดินขอจับมือคุณเหรอเนี่ย โอ้โหไมเคิลโอลิเวอร์ อะไรของมึงเนี่ย นี่แหละครับ เป็นคนที่จุดชนวนให้เมอร์ซี่ไซด์เนี่ยแม่งไฟลุกสนุกเพราะแม่งเลยกูไหว้มึงเลยกูขอบคุณมึงมาก ไอ้เฮียมึงเป่าได้สนุกมากเลยเมื่อวานนะครับ ก็รายละเอียดเกมอะยังไงลองหาดูเนี่ยนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ แต่ก็โอเคแล้วฮะไอ้ฟุตบอลเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเข้าใจได้นะครับ นักเตะมันเล่นกันเต็มที่สนุกกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ผู้ตัดสินมันก็มาช่วยให้เกมมันกระชุ่มกระชวยขึ้นแล้วกันกูไม่พูดอะไรอะก็เอาตามนั้นนะครับ ท้ายที่สุดนะครับลิเวอร์พูลก็ไปสะดุดลูกระนาดนะครับ โดยลูกระนาดเนี่ยแม่งเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนครับ เอเวอร์ตัน ไอเวนลิเวอร์พูลก็เลยนำห่างทีมอันดับสองอย่างอาร์เซนอลเพียงแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นเองครับ โอ้โห ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ยังคงลุ้นกันสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นกันบ้างครับ กับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนะครับ สามารถที่จะร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วก็ยังไงผมฝากช่องเล็กๆ ช่องน่ารักน่ารักของผมนะครับ JerriesJack ไว้ด้วยนะอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบฟังเพลง ชอบดูฟุตบอล ชอบดูเกมฟุตบอล ชอบเล่นเกมฟุตบอล ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ